ถ้าเอาจองแล้วมันจับของ
ครับสวัสดีครับก็อยู่ชาย บ้านนานะครับ วันนี้ก็ มานี่ครับ เอาแมคโครมาก็วันนี้ก็ มาแล้วก็ เรียกมาตั้งสูบนะครับ ก็สูบก็ไม่ได้สูบซิ่งอะไรก็สูบพญานาคเรานี่แหละครับ นี่ ครับ นี่ครับ สามสูบครับสามเครื่อง เตรียมสูบครับ สระ ก็ ยังไม่รู้นะครับยังไม่ได้วัดดูว่ามันเท่าไหร่เดี๋ยวก็สูบน้ำแห้งแล้วก็
ได้ตีตู้
ช่างเขามาวัดให้ จอโทรทัศน์แต่ดื้อ
เจ้าตัว
หน่วย มาท้ายจอโทรทัศน์เนอะนี่
จองบุกหน่อยนะ
<laughs> นี่ครับก็เตรียมยกสูบแล้วครับ
บัดขนมตึกโหโจเลย
นี่โหนใจโหนกัน
ไอ้นุ่มมันเนาะเฮ้ยดาวตัวมือให้มันโอ้ยเตะ
เอากันลุยลุยดีดี โอ้ยว่ากัน
จอเลยจอเลย
กันนายก็ได้กี่
นี่ไงแน่นอน
นางนอนหมกเด้ดิ
บ้านนางนอนเนาะ
ว่าได้กี่สูบทำนางนอนไปได้กี่จ้องไม่ได้สิจ้อนี่บารถมาโชว์ไหนเนี่ยเนาะ
เอ้ย
รถช่วยแน่
โอ้มาตลับแต่เปลี่ยน
ตอบใช้เปลี่ยนเนี่ย ตลับใช้เปลี่ยนอยู่ กัดใช้เปลี่ยนโอ้กันเละแปด
ตรอยอาเจ้าละโมบเลยบ่เชเจ้าละโมบเลยรถ
ชิงๆ
หน่วยชิงๆเตราเฮ้ยใจเฮ้ย โรลาดโรยหมดดะอันนู้นแต่ ดะโอ้ยเวียหนู แต่ก็บะโยจนี
มาเลย
โยจนีมาเบอร์
โยโทมาเลย
ไง
พอปะเนี่ย
สู้ตัวแต่ใจ
ไง
พอ6 เมตรหนู
ทอพิมพ์ซี
บาท
จอกวัดบาลมู
ได้ก็ม้วนลูก อาตูนวดนะบ้านเราจะเรียก
รอยมาได้แต่เปลี่ยนเวอยู่นะ
เราเอาเวไงเราเอาเวไงไอ้จังนี่
<laughs> บัดเฮ้ยใจใหญ่กระใจยังน่ะ หนู
ใจอยู่
อ๋อเมียนบาน ចេញ
មាន
อ๋อ
ไปไหน ทำไมไม่ไปโรงเรียน
เป็นโควิด
หน่อยตอนไปโรงเรียน ไปดูสิไง
3เครื่องก็พอครับสูบไปเรื่อยๆก็ไม่ต้องด่วนก็
เงินในแซ่อยู่กระดาษไหม
ลืมไปแล้ว
เลิกกระดาษเลย ก็เนี่ยกระดาษทุกอันนอนเรื่อง
เออ
นี่หมอ จับ
<laughs>
ตาด้วยนะ
บ้านอาชีพเจ้มเจ้าตุบัด
ไป
ครับ ถ้ายังไม่สู้ เห็นไง
บ้านคาตังอย่าสคันเลยมันนะ
มาโรงร้อยมาด่าแค่
ข้างบนมาจากน้ำทำไม ลงน้ำก็เรียบร้อยเลยนะ
มาลูกเซ่รู้บ้าน
นี่สูบอะไรได้
ทำลูกเซ่รู้สัตว์
สูบไม่ได้จะติด
ทำลูกเซ่เรียบร้อย
ซ้ำเลย
ตัด
ถ้าสูบไม่ได้จะติดซ้ำ
เตรียมนะครับ ก็ ฝั่งนู้นมีทางออก ฝั่งนู้นมีทางออก ก็เลยขุดทางนี้
ตอนอันนี้
เพื่อเป็น ก็ปิดทางนี้แล้วครับแล้วก็ออกฝั่งนู้นเอาก็ไม่มี นั่น ไปดูนะครับ
ตั้งจิตจ้า
เอ้ย
สูบไปเรื่อยๆ
อย่าไม่ได้จอ
ไม่แน่
<laughs> โอ้คอ นูคอหากนอลนูนะ คอจึง
ยังไงก็ติดน้ำที่ใน
<laughs>
มาโปร
បាទ តែគេស៊ូបទឺខាបានទឺណាប្រើស្នេះ
โอ้มันจังเลยมันรอบเลย
ណាទឺអូ
ចា
จะเจออย่างนะ
อันเปียมาตัวด้วยสิ ดอกบาน
แล้วก็ตีแล้วก็ เอาเชือกมามัด ดึงนะครับ
อยู่แย่ไม่ได้ตรองว่าใครใจลอย
<laughs>
ไปไงเอาแต่ข้าไปจ้อ
อีน่ะตัวอยู่โว้ย <laughs>
ไป ปีไงอะไรดู ผมแล้วไอ้ที่นาก็ที่นานี่ก่อน ก็สูบตราเวือด ก็ไตร ไป
สร้างเครื่อง
โอ้แล้วปีไงไปไงมันทาง
อันนี้ขยาวจุ้ยพัง ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม ก็มาเตรียมการนะครับก็สูบก็ประมาณ2 วันหรือ3 วันนี้นะครับ แล้วก็ เนี่ย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ